เมื่อนี้ก็โอ้ยจักสิว่าจังได ว่าอยากเว้าหลายแต่ก็บ่อยากเว้าหน่อยอ้อไปโดนๆนี่ล่ะดีคือเก่า
นี่คือเก่า
เออเมื่อนี้มันพฤหัสดีคือเก่า
ฝากติดตามช่องต้อมปทุมแก้วด้วยนะคะ
กระทั่งกามาไล่
มาคิงบิน
อ่าเออ
<laughs> เบิ่งสมไปเลยเด้อเนี่ย
บ่ได้ใส่หมูนาวเด้ เดี๋ยวผมจะผม
อือหือ
เดี๋ยวผม บ่ได้ยังใส่ผมน้ำใส่มัน เอาเจียวข้าว
เดี๋ยว
อันหมูนาวบ่หมูนาวอีกเส้นหน่อยบ่
บ่มาทางผมกับผม
เออเดี๋ยวจะว่ามันขาดเดือนมันเสียพร้อมกัน
<laughs>
เดี๋ยวเบิกมันกัน
เบิกเงิน มีแต่โอนจ่ายได้ทั้งนี้ ว่าได้กดอยู่
มีเงินโอน
ถ้าบ่มาโดนจัดให้เต็ม
เออ
ตาวันนี่ไปมาคุยกัน
เออ
ข้าวแหละ
รีวิว
นี่มาน้ำเนี้ยนี่ก็ได้บัตรนันยาบัตรเมื่อก็ ยังไงอ่ะ
โอ้ อันนั้นบ่อยากหรอก
ก็ไม่แต่ปานโทรสั่ง
โอ้ย ทั้งหลายคนมันยากเลย
สักกัน
เอาเกียบ
เพราะว่านักเนื้อสังเกตชนเนื้อมือยา
อ่า
อืม
สังเกตจัดนักเนื้อมือ
สุดยอดเลยขมขม
แล้วเข้าเนื้อมือเอาเข้าไปแล้ว
เพิ่นเฮ็ดอิหยังครับ
เทียบถนน
เออพอดี
ครับ
แรงมันยาวมันแรงมันซื้อเขาแช่เปรียบ
อืม
หามึงแรงมากก็มีคนมานั่งขายเราน้ำแข็งบอกค่อยพ่อ
อ๋อ ครับ
เบิดเอาไว้
อันอันที่นครมาเมืองนครมานะเจ้าหน่อยก็มาหรอก
<laughs>
มื้อนี้นะแต่ละมื้อ เฮ้ยสิริพรมึงเนี่ยเจ้าว่าดีเลยมึงเนี่ย นี่การได้เนี่ยอยู่หัวกะยีเล่านั่น
อ๋อ
สมัยใหม่เขาเฮ็ดได้
ค่ายาง
อ้า
อ๋อลำโพงหน่อยแล้ว
เดี๋ยวไปส่งไปส่งผู้สาวงามก่อน
ผู้ใด
โอ้แถวเรารักเจ้างาม ในรูปมีอยู่
ไสเป็นผู้จั่งใด งามแท้น้องเป็นผู้จั่งใด
พริกพริกผงใส่มาเลยนี่จักบวงเลยนี่
โอ้ได้ครับผมที่ไหนนัวเจ้าเจียวฮะ
ขอพริกผงเลย กินบ่
ครับอ่ะอ่ะอ่ะ
แก้วมันบ่เผ็ดบ่ บ่ทัน อืม
แล้ววันหลัง วันนี้ได้แบบนี้
เสียงกล้อง
ได้ละแต่ว่าอยู่มาบ่ ที่จริงนี่พัดลมหน่อยมันใหม่พอจะพัดไปไหนโยนั่นเครื่องแตกตุ้มรถดาบคนออกดาบห้วยรถ
ไปกันคือกันคนเอาดาบห้วยคือกัน
เอารถจำเอารถ นี่จริงว่าสิยามาทีละโอ้ยขันข่อยปลดจังไงครับ ต่อสิบบาท เออเฮานี่ทางมาแล้วครับ เขาเข็มบักไงอยู่ในเฮามีอะไร แม่นบ่
แม่น
อืมถึงจะมีเสาเข็มสารพระหุ่งก็ต้องเฮียงที่ดีแต่ว่าเฮาต้องมีปูพักปูเนี่ยน้ำพักซี่เฮาก็ต้องมีเด้ น้ำพักซี่นี่อืมซ้ำครอบครัวน้ำพักซี่น้ำพักซี่เฮาปลูกเด้เฮามักอืมทั้งมือก็หอมมือก็คิ้วทั้งมือก็สุนเนาะพักซี่เนาะหลายปลูกเข้าไปเด้
เออเอ้ย
อืมน้ำมือเฮาบ่ถือน้ำนั้นมันก็เหี่ยวเด้เปรียบเสมือน อืมเห็นบ่แดดร้อนแน่บ่หดน้ำเหี่ยวได้พักซี่เหี่ยวข้าวเดียวยามได้ก็เหี่ยวเลยซ้ำคนบ่ทากินทับเปียงนี่ล่ะเออเนาะ อ่าเมื่อใดถึงน้ำถึงในก็ซื่นพอว่าพ่อจ๋าพ่อจ๋าเลย
บ่ว่าแต่ผักชีแหล้วคนคือกันแหละ
เออ เนี่ยคือจะว่าสูงยินยันสิริพรเจ้าอยู่บักไกลหนึ่ง น้องก้อนน้องก้อนพอยามแรงกับที่งาน เนี่ยนี่กินกินเก่า
ว่าแต่ผักชีหยังคนถึงน้ำถึงในก็ซื้อมาฟัง
อืม ผักชี สิ้นเดือนมากก็จ่ายไปเออบ่เป็นหยัง
นี่คือน้ำผักชี
อ้าวคือเดือนเนื้อตบทราบ
มาแต่เค
ก็
เอฟ ซี
เปรียบเสมือนกับว่าเปรียบเสมือนกับว่านี่ล่ะ ยามเขาสูนก็อีกแบบนึงนะ หัวใจชุ่มฉ่ำกินก็กินไกลๆอย่ากินใกล้บ้าน ว่าสั้นหรอกว่า <laughs> โอ้น้ำแข็งไป เอออันว่าสั้นเหมือนคือเก่าคือเก่า
อืม
อืม
ฝากร้านนี่
ครับโอ้
ฝากร้านนะ โอ้ย
เมื่อนี้ครับโอ้ยจักสิว่าจังได ว่าจะเว้าหลายแต่ก็ว่าจะเว้าหน่อยเว้าไปโดนๆนี่ล่ะดีคือเก่า
นี่ก็
เออเมื่อนี้มันพฤหัสดีคือเก่า
ฝากร้านที่ริพร
วันพระวันพระ
เออฝากเลยนะครับสิริพรเนื้อผ้าบ่มีดอกผ้าก็กินข้าวเอื้อแล้วก็เฮานี่ล่ะ
วันพระมื้อนี้
เฮ้อ
วันพระ
บ่แม่นนะ
พระฤหัสบดี
โอ้ อย่าห้ามสาวผมเลยมันบ่ค่อยดี
<laughs>
สาบดี
สาบดี
เออเนาะเนาะ ฝากร้านนี้นะครับสิริพรครับก็ปินมุกเนี่ยนะครับ
โอ้
ซากาแฟ
แยก
ร้อนแอร์ห้องเย็น
เนี่ย
แยกหน้าที่ว่าการอำเภอ
คือคือ
ๆเออแยกหน้าที่ว่าการทางไปสลีกนะครับปทุมราช
พนา โอ้
อ่าถ้าไปโรงเรียนพนาก็อย่าลืมร้านปินมุกด้วยครับผม
น่าโอ้ถูกต้อง
อ่า
สดใสเหมือนเดิมห้องแอร์เย็นๆไวไฟฟรี
ดวกเนี่ย
อ่า
ดวก
ถ้ามีกิ๊กมีแกก็เชิญได้
โอ
เก้าอี้สำรองมีร้านปินหมกเด้อร้านสิริพรนั่งโฮมสเตย์ว้าซ่าน
้